วิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังวันพฤหัสที่ หก พฤศจิกายนครับวันนี้รายการยูโรปาลีกแล้วก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเป็นพระเอกนะฮะ ก็จัดมา เก้า ตัวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวเน้นเนี่ยจัดในหมู่บ้าน สอง ตัววันนี้ก็จะเป็นเกมระหว่างมิดทิแลนด์กับเซลติกแล้วก็วิลล่ากับมาคาบีเทลอาวีฟอันนี้ตัวเน้นมั่นใจสุดว่าทำกำไรได้เดี๋ยวก็จัดให้สามารถกดรับในลิงก์กันได้นะฮะ ส่วนวันนี้ใครต้องการดูบอลฟรีกับสมหวังก็สามารถสอบถามได้เช่นกันนะครับก็สามารถสอบถามทางลิงก์ที่อยู่ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะฮะดูบอลลิขสิทธิ์แท้กับสมหวังไปทั้งฤดูกาลเลยมาทวนกันครับว่าวันนี้เก้าคู่มีตัวไหนน่าสนใจบ้างคู่แรกเรนเจอร์กับโรม่าในหมู่บ้านเราแจกเสื้อฟุตบอลกับคู่นี้ใครต้องการรับเสื้อฟุตบอลร่วมสนุกได้เลยทายว่าใครชนะส่งคำตอบไปกับทีมงานก็จะได้รับเสื้อนะฮะ โรม่าเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ชอบฟุตบอลโรม่ามากกว่ากัสเปรินีเข้ามาคุมแล้ว ดู แน่นนะครับดูแน่นดูดูแบบบอลคุณภาพจริงๆตอนนี้เหลือแค่เก็บผลการแข่งขันอย่างเกมล่าสุดที่แพ้มิลานเนี่ยคือเล่นดีกว่ามิลานอีก แต่ว่าแพ้ในจังหวะพื้นที่สุดท้ายก็ต้องปรับกันไปนะอย่างเปาโลดิบาร่ายิงจุดโทษไม่เข้าอะไรแบบนี้นะฮะก็ทำให้ทีมพลาดไปทั้งๆที่เล่นดี ดูแล้ววันนี้น่าจะชนะเรนเจอร์ได้ไม่ยากถึงแม้จะ rotation แต่ว่า คุณภาพวิธีการที่วางไว้เนี่ยกาสเปรินีวางไว้นี่แนวทางเหนือกว่าแน่นอน ให้เชียร์โรม่าแซมซุนสปอร์เหนือกว่าฮัมรุนสปาร์ตันสองชั้นครับตาม rate เลยครับใส่เจ้าบ้านแซมซุนสปอร์ที่กำลังตอนนี้ต้องบอกว่าตีปีกพับๆเลยนะฮะกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น ใส่ต่อได้ยาวๆบอลมาตรฐานคนละชั้นเช่นเดียวกับอีกคู่หนึ่ง เอ อี เค เอเทน กับแชมร็อก เอ อี เค เอเทน ต้องชนะสามประตูทำได้แล้วอาจจะทะลุไปไกลด้วยเพราะบอลมันจังหวะจะโคนอะไรมันมันไม่ทันกันนะครับนี่เป็นรายการยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ทั้งสองคู่นะทั้งแซมซุนสปอร์แล้วก็ เอ อี เค เอเทน ส่วนยูโรป้าลีกนะสตอมการ์ดกับฟอเรสต์ฟอเรสต์เหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ใส่ฟอเรสต์นะครับเจ้าบ้านคือเกมรับหลุดลุ่ยมากๆเสียประตูแทบทุกนัดนะ ดูแล้วฟอเรสต์ของชอนไดที่กำลังมั่นใจแบบนี้น่าจะบุกไปชนะได้แล้วก็มิดทิลแลนด์เจอกับเซลติกครับมิดทิลแลนด์เหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า อันนี้เดี๋ยวจัดให้ในหมู่บ้านเป็นตัวเน้นประจำวันนะฮะ ส่วนอูเทรกจากฮอลแลนด์เจอกับ เอฟ ซี ปอร์โตจากโปรตุเกสปอร์โตบุกไปเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ยังน่าเชียร์ เอฟ ซี ปอร์โตนะฮะปีนี้แข็งแกร่งมาก ดูแล้วน่าจะบุกไปชนะได้แบบไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าอูเทรกเองก็กำลังระส่ำอยู่เหมือนกันในช่วงนี้นะฟอร์มตก ถึงแม้จะได้เล่นในบ้านก็ตาม ในขณะที่บราก้ากับเกงครับบราก้าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับวันนี้เหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า น่าจะชนะได้ ก็บราก้านี่ฟุตบอลกับพื้นแม่นยำเหลือแค่พื้นที่สุดท้ายนะหลายๆเกมคือต้องปรับนิดนึงแต่ว่ารายการนี้เห็นได้ชัดเลยว่าไม่มีปัญหาเลย เกมนี้น่าจะชนะได้อีกได้เล่นในบ้านด้วย ในขณะที่วิลล่าเหนือกว่ามัคคาบีเทลอาวิฟ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นี้เดี๋ยวเจอกันในหมู่บ้านนะครับเพราะว่าเป็นตัวเน้นประจำวันเบอร์สองนะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็คริสตัลพาเลซจากอังกฤษครับเปิดบ้านเหนือกว่าอาร์เซอักมาอยู่ หนึ่งจุดสองห้า ดูแล้วอาร์เซอักมานี่ คือเล็กพริกขี้หนูนะต้องระวังนะฮะเพราะว่าพาเลซเองนี่ต้องระวังนะช่วงหลังพาเลซนี่ใช้โอกาสเปลืองนะครับเป็นบอลใช้โอกาสเปลืองไปแล้วอย่างเกมล่าสุดในรายการนี้พาเลซ แพ้ เอ อี เค ลานาก้าไปคือทั้งเกมยิง สิบสาม ครั้งเข้ากรอบครั้งเดียวเห็นได้ชัดเลยเวลาคู่แข่งอุดพาเลซก็เริ่มเจอปัญหาเหมือนกันเอาละครับเกมนี้ดูแล้วน่าจะเหนื่อยสำหรับเจ้าบ้านหากชนะก็แค่ลูกเดียวเรทมาแพงไปครับให้เชียร์ อาร์เซอักมาได้เลยและนี่คือทั้งหมดครับ เก้าคู่ประจำวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับกับวิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังครับ